ครับสวัสดีครับวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับก็เป็น ช่วงเวลาที่ตอนนี้มีฝนตกนิดๆนะครับวันนี้ผมเดิน ในสวนนะครับ ก็ สวนก็เปียกอยู่นิดหน่อยนะครับทั้งเมื่อวานนี่ คนสวนเรา มารดน้ำ แล้วก็เมื่อคืนก็มีฝนนะครับก็เป็นช่วงเวลาของอากาศเปลี่ยนแปลง หลายอย่างก็ดูดีขึ้นนะครับตอนนี้ในเปรู ทางรัฐบาลเปรูเองก็อยากจะ เปิดเศรษฐกิจ 95% ในเดือนนี้นะครับก็คงดูหลายอย่างประกอบกันในเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อ ว่าจะ ลดลง แล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิต ลดลงนะครับนี่ก็เป็น KPI ที่สำคัญในการที่จะ กลับไปสู่สภาพปกตินะครับก็เข้าใจว่าเราก็อยู่ในสภาพล็อกดาวน์ 4 เดือนนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องพยายามหาทางกลับไป สู่สภาพปกตินะครับ ช้าหรือเร็ว ก็ขึ้นอยู่กับ หลายเงื่อนไข นะครับ ทีนี้ก็ ในช่วงที่ผ่านมา 4 เดือน ในทางส่วนตัวก็ คือ น้ำหนักผมลดไป 9 กิโล นะครับ ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า เคยทำตรงนี้เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะครับตอนสมัยที่อยู่ที่ เจนีวากลับไปเมืองไทยก็ไม่ได้ ระวังเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่ก็ขึ้นมาทีนี้ก็ ลงมา9 กิโลก็ถือว่ากำลังดีนะครับ กำลังดีก็คงจะพยายามรักษาไว้ เคล็ดลับคืออะไรบ้างนะครับเคล็ดลับก็ คือ เป็นเงื่อนไขหลายอย่างที่ทำให้เกิดตรงนี้ได้ อย่างเช่นว่า ช่วงหนึ่งของล็อกดาวน์อาหารการกินก็ ออกไปซื้อยากหน่อยนะครับออกไปซื้อยากก็ ทำให้ ระมัดระวังตัวในการทานข้าวนะครับ ทีนี้ก็ตอนนี้ก็กลับมาสู่สภาพค่อนข้างปกติละ ในเรื่องของการไปซื้อของ เพียงแต่ว่าจะต้องมีการตรวจอุณหภูมิ ห่างกัน เดินห่างกันหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็หาซื้อได้ก็ คงการทานอาหารก็คงกลับมาสู่สภาพเดิมแล้วก็ออกกำลังกายสำคัญคือออกกำลังกาย ไม่ละเลยผมคิดว่าตรงนี้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเรา จะต้องดำเนินการในทางรุกคือผมเชื่อในเรื่องของการรักษาสุขภาพในเรื่องของ ของทางเป็น offensive ก็ต้องรุกนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันผมเชื่อมากว่า หากเราสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยจะดีกว่าการรักษาพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เป็น philosophy ของตัวเอง ก็หวังว่าทุกท่านจะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับ เอาตัวเองผ่านพ้น pandemic นี้ให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ